ขอเจริญพร มายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคยเป็นประจำ ทางสถานีวิทยุแห่งนี้ในวันเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโน เป็นผู้มาทำหน้าที่ในการบรรยาย ญาติโยมก็คงจะรอติดตามรับฟังกันอยู่แล้ว ในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็น ช่วงที่ญาติโยมฟังธรรมะเรื่องอาทีนวกถานะ โทษของกามคุณโยม ก็หลายๆเรื่องที่อาตมาได้หยิบยก นำมาอ่านให้ญาติโยมได้ฟังแล้ว วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศฟังจาก ชาดกบ้างโยม เป็นอดีตชาติของพระพุทธเจ้าสมัยที่พระองค์ ทรงเป็นพระโพธิสัตว์นะ ซึ่งพระองค์ได้ทรง มองเห็นโทษในกามว่ากามนั้นมีโทษ มากมายอย่างไร โยมลองฟังดูนะ อยู่ในตรีมุขชาดกโยม ว่าด้วยโทษของกาม พระไตรปิฎกเล่มที่ 49 นะ ฉักกานิบาตชาดก เดี๋ยวโยมฟังดูเนื้อเรื่องเลยว่าเรื่องราวเป็นอย่างไร พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหารทรงปรารภมหาภิเนษกรมคือการออกผนวดของพระองค์จึง ตรัสเรื่องนี้มีคำเริ่มต้นว่าปัง โกวะกามะ ดังนี้ ได้ยินว่าพระราชาทรงพระนามว่ามคธราชครราชสมบัติในนครราชคฤห์ ครั้งนั้นพระโพธิสัตว์ได้ถือกำเนิดในพระครรภ์ของพระอัครมเหสีของพระองค์ พระญาติทั้งหลายได้ถวายพระนามพระองค์ว่าพรหมทัตตกุมาร อันนี้อดีตชาติของพระพุทธเจ้าโยม ในวันที่พระราชกุมารประสูตินั่นเองฝ่ายบุตรของปุโรหิตก็เกิด ใบหน้าของเด็กนั้นสวยงามมาก เพราะเหตุนั้นญาติทั้งหลายของเขา เพราะเหตุนั้นญาติของเขาจึงได้ตั้งชื่อของเด็กนั้นว่าตรีมุขโยม ตรีมุข กุมารทั้งสองนั้นเจริญเติบโตแล้ว ในราชตระกูลนั่นเอง ทั้งคู่นั้นเป็นสหายรัก ของกัน เวลามีชนมายุ16 พรรษา ได้ไปยังเมืองตากศิลาเรียนศิลปะทุกอย่างแล้ว พากันเที่ยวไปในคามนิคมเป็นต้นด้วยความตั้งใจว่าจักพากันศึกษาลัทธิทุกลัทธิ และจักรู้จารีตของท้องถิ่น ด้วย ถึงเมืองพาราณสีพักอยู่ที่ศาลเจ้า รุ่งเช้าพากันเข้าไปเมืองพาราณสีเพื่อภิกษา คนในตระกูลหนึ่งหนึ่งในเมืองพาราณสีนั้นตั้งใจว่าพวกเราจักเลี้ยงพราหมณ์ แล้วถวายเครื่องบูชาจึงหุงข้าวปายาสแล้วปูอาสนะไว้ คนทั้งหลายเห็นคนทั้งสองนั้นกำลังเที่ยวภิกษาจารเข้าใจว่าพราหมณ์มาแล้ว จึงให้เข้าไปในบ้าน ปูผ้าขาวไว้สำหรับ พระมหาสัตว์ ปูผ้ากำพลแดงไว้สำหรับ ตรีมุขกุมาร ตรีมุขกุมารเห็นนิมิตนั้นแล้วรู้ชัดว่า วันนี้สหายของเราจักเป็นพระเจ้าพาราณสี ส่วนเราจักเป็นเสนาบดี ทั้งสองท่านบริโภคณที่นั้นแล้วรับเอาเครื่องบูชากล่าวมงคลแล้วออกไป ได้พากันไปถึงพระราชอุทยานนั้น ในจำนวนคนทั้งสองนั้นพระมหาสัตว์บรรทมแล้วบนแผ่นศิลามงคล ส่วนตรีขมุขกุมารนั่งนวดพระบาทของพระมหาสัตว์นั้น วันนั้นเป็นวันที่7แห่งการสวรรคตของพระเจ้าพาราณสี ปุโรหิตถวายพระเพลิงพระศพแล้วได้เสี่ยงบุษยราชรถ ในวันที่7เพราะราชสมบัติ ไม่มีรัชทายาท กิจเกี่ยวกับบุษยราชรถ จักมีแจ้งชัดในมหาชนกชาดก ตรงนี้ท่านไม่พูดรายละเอียดมากนักนะ บุษยราชรถออกจากพระนครไป ก็คือรถเสี่ยงทายโยมว่ารถเสี่ยงทายนี้ไปณที่ไหน บุคคลใดจะเป็นบุคคลที่มีบุญบารมีที่จะเป็นพระราชาโยมราชรถ เสี่ยงทายนั้นก็จะไปจอดอยู่ณ ที่ที่บุคคลนั้นอยู่โยม มีจตุรงคเสนาห้อมล้อมพร้อมด้วยดุริยางค์ หลายร้อยประโคมขันถึงประตูพระราชุทยานครั้งนั้นตรีคมุขกุมาร ได้ยินเสียงดุริยางค์แล้วคิดว่าบุษย ราชรถมาแล้วเพื่อสหายของเราวันนี้สหายของเราจะเป็นพระราชา แล้วประทานตำแหน่งเสนาบดีแก่เรา เราจักประโยชน์อะไรด้วยการครองเรือน เราจักออกบวช เห็นโทษของการครองเรือนโยมดังนี้แล้วจึงไม่ทูลเชิญพระโพธิสัตว์ เลยไปยังที่สมควรข้างหนึ่ง แล้วได้ยืนอยู่ในที่กำบัง ปุโรหิตหยุดรถที่ประตูพระราชุทยานแล้วเข้าไปยังพระราชุทยานเห็นพระโพธิสัตว์ บรรทมบนแผ่นศิลามงคล ตรวจดูลักษณะที่ลาย ตรวจดูลักษณะที่เท้า รายพระบาท แล้วทราบว่าเป็นคนมีบุญ สามารถครองราชสมบัติ สำหรับมหาทวีปทั้งสี่มีทวีปน้อยเป็นบริวาร 2,000 ได้ แต่คนเช่นนี้คงเป็นคนมีปัญญาเครื่องทรงจำ จึงได้ประโคมดุริยางค์ทั้งหมดขึ้นพระโพธิสัตว์ตื่นบรรทมแล้ว ทรงนำผ้าสาดกออกจากพระพักตร์ทรงทอดพระเนตรเห็นมหาชน แล้วทรงเอาผ้าสาดกปิด พระพักตร์อีกบรรทมหน่อยหนึ่งระงับความกระวนกระวายแล้วเสด็จลุกขึ้น ประทับนั่งขัดสมาธิบนศิลา ปุโรหิตคุกเข่าลงแล้วทูลว่าข้าแต่สมมุติเทพราชสมบัติกำลังตกถึงพระองค์ พระโพธิสัตว์ตรัสว่าราชสมบัติไม่มีรัชทายาทหรือไม่มีพระพุทธเจ้าข้า พระโพธิสัตว์ก็ตรัสว่าถ้าอย่างนั้นก็ดีแล้วจึงทรงรับไว้ประชาชนเหล่านั้นได้พากันทำการอภิเษก พระโพธิสัตว์นั้นที่พระราชุทยานนั่นเอง พระองค์มิได้ทรงรำลึกถึงตรี มุขกุมารเพราะความมียศมาก เรียกว่าลืมเพื่อนสนิท ลืมเพื่อนสนิทโยมไม่ได้นึกถึงเลยนะ ทรงกระทำประทักษิณแล้วประทับยืนที่ประตูพระราชนิเวศนั่นเอง ทรงพิจารณาถึงฐานันดรของอมาตย์ทั้งหลายแล้วเสด็จขึ้นสู่ปราสาทขณะนั้นตรีขมุขกุมารคิดว่า บัดนี้พระราชุทยานว่างแล้วจึงมานั่งที่ศิรามงคล ลำดับนั้นใบไม้เหลืองได้ ร่วงลงมาข้างหน้าของเขา เขาเริ่มตั้งความสิ้นและความเสื่อมไปในใบไม้เหลืองนั้นนั่นเองพิจารณาไตรลักษณ์ ให้แผ่นดินกึกก้องไปพร้อมกับให้พระปัจเจกโพธิญาณเกิดขึ้น พิจารณาใบไม้เหลือง ความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาของใบไม้เหลืองชั้นใด ของกายนี้ก็ฉันนั้นโยมมีปัญญาเห็นแจ้งบรรลุเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าในขณะนั้นนั่นเอง ในขณะนั้นนั่นเองเพศคฤหัสถ์ของท่านก็ อันตรธานไปบาตรจีวรที่สำเร็จด้วยฤทธิ์ ก็ ล่องลอยมาจากอากาศสวมที่สรีระของท่าน ทันใดนั้นเองท่านก็เป็นผู้ทรงไว้ซึ่งบริขาร8สมบูรณ์ด้วยอริยาบถ เป็นเหมือนพระเถระ ผู้มีพรรษา100 พรรษา เหาะไปในอากาศด้วยฤทธิ์ได้ไปยังเงื้อม เขานันทมูลกะ ในท้องถิ่นป่าหิมพานต์ ฝ่ายพระโพธิสัตว์ก็เสวยราชสมบัติโดยธรรม แต่เพราะเป็นผู้มียศมาก จึงทรงเป็นผู้มัวเมา ด้วยยศ ไม่ทรงรำลึกถึง ตรีมุขกุมาร เป็นเวลาถึง40 ปี แต่เมื่อเวลาเลย40 ปีผ่านไปพระองค์ทรงรำลึกถึงเขาแล้วจึงตรัสว่า ฉันมีสหายคนหนึ่งชื่อ ตรีมุข เขาอยู่ที่ไหนหนอดังนี้แล้ว มีพระประสงค์จะพบพระสหายนั้นจำเดิมแต่นั้นมาพระองค์ก็ตรัสถามหาภายในเมืองบ้างท่ามกลางบริษัทบ้างว่า ตรีมุขกุมารสหายของฉันอยู่ที่ไหนผู้ใดบอกที่อยู่ของเขาแก่ฉัน ฉันจะให้ยศสูง แก่ผู้นั้น เมื่อพระองค์ทรงระลึกถึงเขาอยู่บ่อยๆอย่างนี้นั่นแหละ ปีอื่นๆได้ผ่านไปถึง10 ปี โดยผ่านเวลาไปถึง50 ปีแม้พระปัจเจกพุทธเจ้า พระนามว่า ตรีมุข ทรงรำลึกถึงอยู่ก็ทรงทราบว่าสหายรำลึกถึงเราอยู่แล แล้วทรงดำริว่าบัดนี้พระโพธิสัตว์นั้นทรงเป็นพระราชาจำเริญด้วยพระโอรส พระธิดา เราจักไปแสดงธรรมถวายให้พระองค์ทรงผนวด ดังนี้แล้วจึงได้เสด็จมาทางอากาศ ด้วยฤทธิ์ ลงที่พระราชุทยานนั่งบนแผ่นศิลา เหมือนพระพุทธรูปทองคำก็ปานกัน เจ้าหน้าที่รักษาพระราชุทยานเห็นท่านแล้วเข้าไปเฝ้าทูลถามว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญ ท่านมาจากไหน พระปัจเจกพุทธเจ้า ตอบว่ามาจากเงื้อมเขานันทมูลกะ ท่านเป็นใคร อาตมาภาพคือพระปัจเจกพุทธเจ้าชื่อตรีมุขโยม เจ้าที่ก็ถามว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระองค์ทรงรู้จักในหลวงของข้าพระองค์ทั้งหลายไหมรู้จักโยม เวลาเป็นคฤหัสถ์พระองค์เป็นสหายของอาตมา เจ้าหน้าที่ก็ทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ในหลวงมีพระราชประสงค์จะพบพระองค์ ข้าพระองค์จักทูลบอกว่าพระองค์เสด็จมาแล้ว เชิญโยมไปทูลบอกเถิด เจ้าหน้าที่รับพระบัญชาแล้วรีบด่วนไปทีเดียวทูลในหลวงถึงความที่ ตรีมุข ปัจเจกพุทธเจ้า ประทับอยู่ ที่แผ่นศิลาแล้ว ในหลวงตรัสว่าได้ทราบว่าสหายของฉันมาแล้วฉันจักไปเยี่ยมท่าน แล้วเสด็จขึ้นรถไปยังพระราชุทยาน พร้อมด้วยข้าราชบริพารเป็นจำนวนมากไหว้พระปัจเจกพุทธเจ้า ทำการปฏิสันถานแล้วนั่งณที่สมควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้งนั้นพระปัจเจกพุทธเจ้า ทรงทำปฏิสันถานกับพระองค์พลางทูลคำมีอาทิว่าขอถวายพระพรพระเจ้าพรหมทัต พระองค์ทรงเสวยราชสมบัติโดยธรรมอยู่หรือ ไม่ทรงลุอำนาจอคติหรือไม่ทรงเบียดเบียนประชาสัตว์ เพื่อต้องการทรัพย์หรือทรงบำเพ็ญบุญมีทานเป็นต้นหรือดังนี้แล้วทูลว่าขอถวายพระพรพระเจ้าพรหมทัต พระองค์ทรงพระชราภาพแล้วบัดนี้เป็นสมัยของพระองค์ที่จะทรงละกาม เสด็จออกผนวดแล้วเมื่อจะทรงแสดงธรรมถวายแด่พระโพธิสัตว์ จึงได้ทูลคาถาว่า กามทั้งหลายเหมือนลม กามทั้งหลายเหมือน พุ ก็อาตมาภาพ ได้ทูลภัยนี้ไว้ว่ามีมูลสาม ธุลี และควัน อาตมาภาพก็ได้ถวายพระพรแล้ว ข้าแต่พระเจ้าพรหมทัตมหาบพิตร ขอพระองค์จงทรงละสิ่งเหล่านั้น เสด็จออกผนวดเสีย โยม ตรงนี้ท่าน ขยายความละเอียดนะ โยมฟังอรรถกถาท่านจะขยายนะ บทว่าปังโกพระปัจเจกพุทธเจ้าตรัส หมายถึงพืชทั้งหลาย มีหญ้าสาหร่ายไม้อ้อและกอหญ้าเป็นต้นที่ เกิดขึ้นในน้ำ ที่ว่าเป็นหล่มนะโยมนะ อุปมาเหมือนหนึ่งว่าพืชเหล่านั้นยังมี กำลังน้ำ ให้ติดอยู่ฉันใด เบญจกามคุณทั้งหลายหรือว่าวัตถุกามและกิเลสกามทั้งหลายก็ฉันนั้นเหมือนกัน ปรัก คือปังกะ ก็ได้แก่ลมนั่นแหละโยม ด้วยอำนาจยังพระโยคาวจรผู้กำลังข้ามสงสารสาครให้ติดข้องอยู่ เพราะว่า เทวดาก็ตามมนุษย์ก็ตามสัตว์เดรัจฉานทั้งหลายก็ตาม ผู้ข้องแล้วติดแล้วในปลักนั้นจะลำบากร้องไห้คร่ำครวญอยู่ที่ลมใหญ่ พระปัจเจกพุทธเจ้าตรัสเรียกว่าภุ โยมเนาะ เป็นภุด้วยนะ กามนี่เป็นปลักคือลม กามเป็นภุด้วยลมนี้ถ้าตกลงไปแล้วเหมือนช้างติดลมนะโยมขึ้นไม่ได้โยม บุคคลทั้งหลายผู้ติดอยู่ในกามก็เหมือนกันนะก็จะพ้นไม่ได้คือพ้นทุกข์ พ้นวัฏสงสารไม่ได้ กามเหล่านี้ทำให้สัตว์ทั้งหลายติดข้องโยม และกามเหล่านี้พระปัจเจกพุทธเจ้าท่านตรัสเรียกว่าภุด้วยคือปริปะ ในคำว่าปริโปวกามาซึ่งสัตว์ทั้งหลาย มีสุกรและเนื้อเป็นต้นก็ตามสิงโตก็ตามช้างก็ตามที่ติดแล้วไม่สามารถจะถอนตนขึ้น แล้วไปได้ คือสัตว์เหล่านี้ก็ติดอยู่ในกามเหมือนกันโยม ถอนตนขึ้นไม่ได้นะ ก็วัตถุกาม และกิเลสกามทั้งหลายท่านเรียกว่าปริปะเพราะเป็นเหมือนกับพุ เพราะว่าสัตว์ทั้งหลายถึงจะมีบุญก็ไม่สามารถทำลายกามเหล่านั้นรีบลุกขึ้นแล้ว เข้าไปสู่การบรรพชาที่ไม่มีกังวลไม่มีปริโภทเป็นที่รื่นรม ได้เริ่มต้นแต่เวลาติดอยู่คราวเดียวในกามทั้งหลายเหล่านั้น ขอถวายพระพรมหาบพิตรขึ้นชื่อว่ากามเหล่านี้ทั้งพระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้าและ พระพุทธสาวกทั้งหลายทั้งพระโพธิสัตว์ ผู้เป็นสัพพัญญูทั้งหลาย ตรัสแล้วคือบอกแล้วอธิบายว่า ทรงแสดงไว้แล้วว่าชื่อว่าเป็นภัย มีกำลังเพราะหมายความว่าเป็นปัจจัยแห่งภัย ทั้งที่มีอยู่ในปัจจุบันและสัมปรายิกภพ มีภัยคือการติเตียนตนเองเป็นต้น และ ที่เป็นไปแล้วด้วยสามารถแห่งกรรมกร32อย่าง และโรค78ชนิด อันนี้ท่านก็ ภัยที่เกิดขึ้นเพราะกามก็มีมากมายนะเหมือนโยมฟังมาในตอนต้นนู้นโยม เรื่องของมหาทุกขขันธสูตรนะที่อาตมาเคยอ่านให้ญาติโยมได้ฟังนะ โยมก็คงจะพอนึกออกว่า กามเหล่านั้นน่ะมันทำให้เกิดภัยอย่างไรบ้างทั้งภัยในปัจจุบันแล้วก็ภัย ในอนาคตโยมคือในชาติหน้านะโยม ในบท ว่า ระโชจะทูโมจะความว่ากามทั้งหลายอาตมาภาพประกาศไว้แล้วว่าเป็นธุลีด้วยเป็นควันด้วย เพราะเป็นเช่นกับ ด้วยธุลีและควันอุปมาเสมือนหนึ่งว่าร่างกายของชายที่อาบน้ำสะอาดแล้วรูปไร้และตกแต่งดีแล้ว แต่มีฝุ่นที่ละเอียดตกลงที่ร่างกายจะมีสีคล้ำปราศจากความงามทำให้หม่นหมองฉันใด พระโยคาวจรทั้งหลายก็ฉะนั้นเหมือนกันแม้มาแล้วโดยทางอากาศเหาะได้ด้วยกำลังฤทธิ์ ปรากฏแล้วในโลกเป็นเหมือนพระจันทร์และพระอาทิตย์ก็มีสีมัวหมองปราศจากความงาม เป็นผู้เศร้าหมองแล้ว เริ่มแต่เวลาที่ธุลีคือกามตกลงไป ในภายในครั้งเดียว เพราะคุณความดีคือสี คุณความดีคือความงามและคุณความดีคือความบริสุทธิ์ถูกขจัดแล้ว ด้วยกาม อันหนึ่งคนทั้งหลายแม้จะสะอาดดีแล้วก็จะมีสีดำเหมือนฝาเรือน เริ่มต้นแต่เวลาถูกควันคือกามรมฉันใด พระโยคาวจรทั้งหลายก็ฉันนั้นเหมือนกันแม้มีญาณบริสุทธิ์เหลือเกิน ก็จะปรากฏเป็นเหมือนคนผิวดำท่ามกลางมหาชนทีเดียวเพราะถึงความพินาศแห่งคุณความดี เริ่มต้นแต่เวลาที่ถูกควันคือกามอารมณ์ มันรมเอานะโยมนะ ดังนั้นกามเหล่านี้อาตมาภาพจึงประกาศแก่มหาบพิตรว่าเป็นทั้งธุลีเป็นทั้งควัน เพราะเป็นเช่นกับด้วยธุลีและควันเพราะฉะนั้นพระปัจเจกพุทธเจ้า จึงทรงให้พระราชาเกิดอุตสาหะ ในการบรรพชาด้วยพระดำรัสว่าข้าแต่มหาบพิตร พระราชสมภารพรหมทัตเจ้าขอพระองค์จงทรงละกามเหล่านี้ทรงผนวดเถิด พระราชาครั้นทรงสดับคำนั้นแล้วเมื่อจะตรัสบอกความที่พระองค์ทรงติดอยู่ด้วยกิเลสทั้งหลายจึงตรัสคาถาว่า ดูก่อนพราหมณ์โยมทั้งกำหนัดทั้งยินดีทั้งสยบ อยู่ในกามทั้งหลาย ต้องการมีชีวิตอยู่ไม่อาจจะละกามนั้น ที่มีรูปสะพรึงกลัวได้ แต่โยมจักทำบุญไม่ใช่น้อย โยมนะ คือว่าไม่สามารถจะละกามได้ยังติดอยู่โยมแต่ไม่เป็นไรนะ แม้จะติดอยู่เนี่ยก็จะขอทำบุญ ให้มากๆว่างั้นเถอะโยม ในบทว่า กาหามิปุญญานิความว่าแต่โยมจักทำบุญ คือทานศีลและอุโบสถกรรมไม่น้อยคือมากดังนี้ ขึ้นชื่อว่าบุคคลผู้มีกิเลสกามอย่างนี้ไม่สามารถจะนำออกไปจากใจได้ เริ่มต้นตั้งแต่เวลาที่ติดอยู่คราวเดียว พระ มหาบุรุษผู้มีจิตเศร้าหมองแล้ว เพราะกิเลสอันใดเล่า แม้เมื่อพระปัจเจกพุทธเจ้าตรัสถึงคุณของบรรพชาแล้วก็ยังตรัสว่า โยม ไม่สามารถจะ ออกบวชได้ พระเจ้าพรหมทัตพระองค์นี้ใดเมื่อทรงตรวจดูพุทธการกธรรม ด้วยพระญาณที่เกิดขึ้นในพระองค์แทบบาทมูลของพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าทีปังกร ทรงเห็นเนกขัมมบารมีที่สามแล้ว จึงทรงสรรเสริญคุณในเนกขัมมะ อย่างนี้ว่า โอ้โหโยมเนาะ โยมฟังมาถึงตรงนี้เนี่ย ก็คงจะไม่จบนะโยม เรื่องของ พระโพธิสัตว์เนี่ยที่กำลังฟังการพรรณนาทุนโทษของกามของพระปัจเจกพุทธเจ้า ซึ่งท่านเห็นโทษของกามอย่าง ชัดเจนแจ่มแจ้งแล้วนะ และท่านก็จะมาแนะนำเพื่อนสนิทของท่านโยมคือพระโพธิสัตว์เนี่ย ที่กำลังติดอกติดใจลุ่มหลงมัวเมาอยู่ในกามเนี่ยขอให้ละกามออกบวชเถอะนะเพราะว่าอายุก็แก่มากแล้วโยม ข้อความจะเป็นอย่างไรญาติโยมติดตามรับฟังใหม่ในวันต่อไปเอาละวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนผู้ทำหน้าที่บรรยาย ต้องขอจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อนขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่านจงประสบ แต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร